แล้วก็ทานมา
เดี๋ยวจะให้คุณสมจิตเนี่ยก่อไฟหน่อย โอ้ยถุงไม่เอาเหม็นถุงอะ
เดี๋ยวมันนี่มันก็ละลาย
ยุ
มันงั้นไม่ติดเอาดูกระดาษมันนิดนึง
ขอยืมไฟแช็กหน่อย
ต้องมาช่วยเพราะมันดูมันไม่รู้เรื่อง
ดูดิโอ้โหลำพังก็ขยะก็เต็มเตาแล้ว
ไม่ใช่เอากระดาษไม่งั้นมึงทำเองกูก่อให้แล้วมึงจุดตัวเอง
เอาไม้
มันไม่ติดหรอกมาทำเองมา
ถ่านตามมาถ่านให้หน่อยเร็วหยิบถ่านมา
อันนี้
โอเค
มึงจุดเดี๋ยวกูหากระดาษก่อน
จุดให้ติดนะกระดาษไม่ต้องเลยจุดเลย
ไม่ใช่กระดาษแผ่นนึงมันติดพอได้
โอ้โห
มันก็ต้องกิน
ใช้เยอะขนาดนี้ยังจะเอากระดาษอีกเหรอ
โอ้วันที่จะมาพูดดูเอาไม่ต้องให้เทน้ำใส่น้ำ
อ๋ออะไรเนาะ
กระดาษอยู่ข้างหลังอ่ะอันนี้มันเหนียว มันได้ติดง่ายมันไม่ต้องเปลืองไฟแล้วก็ได้ใส่ถ่านแล้วก็
เร็วๆถ่านมาแล้วเร็วๆ
2 นาทีแล้วนี่เอาถ่าน2 ก้อน
เฮ้ยขวดไม่เอาเหม็น
เห็นไหม
เหม็นเหม็นเหม็นขวดไม่เอา
ตามมาอยู่
ลำพังนี่ ลำพังดูเชื้อไฟก็เต็มเตาแล้ว โอ้โห อ่ะเปิดถ่านไหนดูผมผลิตถ่านแล้วยุยังไปอยู่นี่แหละยุอยู่ด้วยกันนี่แหละไปไหนมีธุระเปล่า
มือเปื้อนเลย
ไม่เป็นไรล้างมือข้างหลังได้เดี๋ยว
โอ้โหล้างไม่ออกเลย
ต้องใช้แฟบ
มีเอาลูกหมูเจียได้ อ่ะคุณสมจิตเร็วๆได้มา ถุงออกดีกว่ามั้ง ถุงเนี่ยออกดีกว่ามั้ง
รองเท้าที่ขาดได้ไหม
โอ้โห พอแล้วมั้ง กระดาษมั่งถุงมั่งขวดมั่ง เราจะเอาเชื้อไฟ
ก็อย่าเข้ามานั้นก็ทำไม่ได้เลย
ยอดครับนี่ครับเรียนมาฮะ
ถึงการที่เหม็นในห้องน้ำโห
จบม .6 ครับจบม .6 ในสายของการจุดไฟฮะ
แล้วก็
ลูกเสือ
นี่ ติดหรือเปล่าดู
ติด
นะ
แต่ได้กินนะ
โอ้โอ้ติด โอ้สุดยอด
เนี่ย
วาย วาย
ติด
วาย ติดว่าโอ้โหดูลำพังเชื้อไฟก็
ติดแล้วติดแล้ว
ล้นเตาแล้วถ่านจะอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ฮะ
ยุ
ถ่านใส่ได้ยังเนี่ย
ยัง ฟืนขึ้น
ไม่พอแล้วมั้งฟืนอะ
โอ้โหมันจะติดได้นะถ้าไม่เอาฟืนขึ้นฟืนมันตัวเล็กฟืนเล็ก
โอ้ดูดินะ
อายุทานมาได้เลย
ยุหยิบถ่านให้เขาด้วย
เอา
เทหมดกระสอบเลยปะ โอ้ยอันนั้นมันเละมันแหลกไม่เอาเอาใหญ่ๆ
แรก
อันแหละแต่อีก สุดยอดเท่านี้ ถ่าน
พอกันไหม
โอ้ใส่อีก อีก หน่อย
มาเยอะจัด
เยี่ยมเพื่อน
มาเยอะ ใส่ถ่านได้หน่อยเดียว
พอก่อนนะทำติดก่อนไม่เคลียร์ให้มันได้โหให้มันได้สัดส่วนนี้เนี่ยมันสูง
อ่ะ
กว่าเตาแล้ว
เอา
มันก็จะยุบเอง
เหรอ
อ๋อพอแล้วเรานี่
ต้องเป่าไหมเนี่ยต้องเป่าเปล่า
เนื้อ ไอ้ป้า มันจะนี่เองสักวัน
ดู
ไปนั่น ไหนมันติดได้เห็นไหมน่ะ
เป็นปะเนี่ยมันติดที่ไหนนะไฟมันยังลุกไม้อยู่เลย
เดี๋ยวกิน โอ้โหหักเลยนะ มาแล้วเหรอ
ต้องเป่ามั้งเนี่ย
บอกโย
อะไร
มึงไม่เห็นไฟไงมึงกินข้าวยัง
มันติดไม้มันยังไม่ติดถ่านนะดิต้องเป่าด้วยเนี่ย
เอาก็มือเป่าๆอ่ะมันเป่ากูเดินดูก่อน ไอ้มันติดก่อนแบบพึ่งดิเอานี่ขึ้นใส่สารเยอะๆมันจะได้ติดได้นาน
อ่า โอเคโอเคโอเค
ปัดเป่าออกแล้วก็
อืม
ปัดเจ๊โยนนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
พวกนี้ปลาเรื่องเยอะนะบักหา
ดู ท่าจะไม่ติดว่ะ พอมั้งถ่านพอก่อนพอก่อนถ่านพอก่อน
เอานี่เน้นๆอันเน้นๆอันนึงนะ
ต่อไปเดี๋ยวร้านเข้าร้านแล้ว
มันจะได้กลัวจะได้เป็น
ไหนเอามาดูที่ถ่านอะ
ฐานเรื่องเผาอันนี้คิ้วเอานะ
ดีไหมดูดิ
เออพวกนี้ปางมาเฮ็ดโลยกับข้าวอ่ะ เติมนี่เลย
พอก่อนพอ
ใส่กลางแล้วลูก
ไม่ติดว่ะดูแล้วเนี่ย
ติด ต้องใส่เลขผสมลงด้วย
พอถ่านเยอะไป เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่
ไอ้เหี้ยเอาเรียกที่ติดได้ไม่ต้องเอาเลยลูก
แต่ยังไม่ทำ พอไม่ติดแน่ดูแล้วเนี่ย
ติดติดติดมานี่มานี่อาม
โอ้โห
เอามานี่ก่อนแต่กินไม่เข้าทำให้มานี่
ไหน
เอาฝามานี่กูจะบอกให้แฟนขึ้น
อย่าให้ป่ามาทางนี้ดิมันจะเข้าร้าน
โอ้โห กูจะปาดให้พ่อแล้วก็พูดกินข้าวแบบนี้ ติดไหม
ไม่ติด
ติดมันยังไม่ขึ้นอ่ะปึ้มบึ้มออกก็ที่เป่ากลางแล้วนะ
ไม่ติด ไฟมันวิ่งลงข้างล่างแล้ว
ดูดิ
กูต้องเป่าด้วย โอ้ อะไรวะเนี่ย ไม่ติดว่ะ ติดไหม
มึงไปกินบอกมันมาเฮ็ดแน่โอ้ยบอกไปบอกขึ้นออกมาบอกดิ มึงไปไกลๆไม่ใช่ติดก็ติดลงโพส
อุ้ยไม่ต้องปัดหรอมั้ง
ได้ให้มันนี่ให้ถ่านมันขึ้นถึงถ่าน มึงไม่ทำกินอะไรนี่สูแล้วกูจะเป่าตะโกนเลยนะ
อะไรติดจมูกนะ
มึงเกี่ยวกลางไง
นี่ไม่ติดดูนะไม่ติด
ติดแล้วให้มันติดมันก็จะเป็นถ่านขึ้นมาเอง
อะไรติดจมูกนะ
ห้องน้ำอาบน้ำได้
โอเคโอเคไม่ติดดูแล้วไม่ติด
ติดแล้วก็ต้องเสียตรงกลางวะต้องเสีย เจาะไหมตรงกลาง เอาไปด้วย
พอแล้วไม่ต้องพัดพอ
มันไม่ขึ้นเลย
พออามสะเดามาสะเดามาเร็ว สะเดามาสองกิ่งนะเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 สะเดาสะเดา เอาเนี่ย
เห็นจะเดาไหม
เอานี่พี่สมจิตบอกว่าสูตรเขา ต้องสะเดาใส่
ถ้าโรยปากเนี่ย
นี่เขากินกันอย่างนี้ใช่ไหมนี่
ติดแกง
ใช่ป่ะนี่ใส่ไปเลย
จะรู้เลย ไม่ใช่กี่โล บอกได้
ถูกแล้วถูกแล้ว
อามจะเดามา
อะไรก็ได้ไงสะเดาอ่ะ
มันปัดหน้าเดี๋ยว เบา มันยังไม่ติดไอ้เหี้ยมจะกินไหม
อะไรอะ
ก็เบรกสักทีไอ้ควายเอ้ยมึงไม่ต้องมาทำแบบนี้นะไอ้เหี้ยมมาทำเนื้อนะ
พูดอะไรอะ
เดี๋ยวต้องกินได้นะวันนี้นะ ไอ้อามวันนี้มันยังไม่ติดมึงอย่ามาพัดแรง
โอ้โหดูแล้ว
ต้องพัดอย่างนี้ค่อยนี่มันจะเป่ากูจะเป่าตรงกลางปุ๊บมันจะติดไฟต้องปัดออกมึงจะไปปัดไฟออกไหม
ไม่ติดว่ะ พอแล้วมั้ง
มันปัดไฟออก
พอไม่ต้องพัดแล้ว
อันนี้พัดเบาๆแล้วก็มันจะขึ้นไฟไม่ได้ตบคน แล้วมึงลวกทำไมเนี่ย
ลวกสะเดาไม่ใช่เหรอลวกอย่างนี้ป่ะ
กูไม่รู้แล้วแต่มึงจะบอกมึงคิดกันเองยังไงก็ได้
ลวกสะเดา
ถ้าลวกเอามาเยอะๆได้ไหม
ไม่ได้เขาให้กินแค่นี้
มันก็ต้องกิน <laughs> ว่ามันขมไหม
พอไม่ต้องพัดแล้ว
พัดข้างบน
นี่ฮะคุณสมจิต แสดงวิธีการก่อไฟให้ดูฮะ
ว่าจะมัน
เรียบร้อยครับ นี่ใช้เวลาก่อไม่ถึง
พัดจะมันติดเลย
4 นาทีฮะ5 นาทีเรียบร้อยโอ้โหดูโอ้โหดูการพัดเนี่ย
ขึ้นแล้วเนี่ยไปขึ้นมา
โอ้โห
อันนี้
อะไร
แล้วต้มยำ
ใช้ได้ใช้ได้
ต้มเลย ร้อย
เปลืองถ่านไปนิดนะ
อารมณ์แรกแล้วบ้างทุบปีแม่งจะออกรถ
พอไม่ต้องพัดแล้วพอแล้วพอ
เสร็จแล้ว
เอาสะเดาออกกินได้แล้ว
ยังจะกินก็กินไป
เอาสะเดาออกแล้ว
มะม่วงอ่ะ
เร็ว
ข้างบนนี่อาร์มเอา
ออกเลยอ่ะ
ติดไหมล่ะ
ออกเอาตรงก้านมันอะ
แต่เราต้องไม่ไหม้
ออกเร็ว
ไม่ได้ก็ไป ปัดก็บาดไม่ก็บาดที่
โอเคออก
ที่ไปโลดที่ว่า ติดยังว่าติดแล้ว
ออกกินได้แล้วกินได้แล้ว นี่ฮะ นี่อ่ะชิมให้ดูนะ
ถือกินขม
มันร้อนต้องพักก่อน
ไปไกลๆไปจะร้อนจะไม่เจ็บนี่
เออ อ๋อไม่ต้องพัดแล้ว
มึงไปถามคนนี้ที่ว่าเนื้อยังไงยังไงทำอะไรมั่ง
เดี๋ยว รอแป๊บเดียวคือไฟอะพอแล้ว
แกไปไหน
นั่งรอพอไฟพอ
เอาตรงนี้
พอ โอเคโอ้ลีลาเยอะเหลือเกิน พอก่อน
ว่าเห็นไหมให้มันแตกเนื้อ
ไม่ต้องพัดแล้ว
บักโยนึกว่ามึงไม่ได้กินสักทีว่ากินเลย
ไม่ต้องพัดแล้วพอ มันสุกมันติดแล้ว
พัดลมออกให้เถอะไฟจะได้ขึ้นเพราะว่ามันเป็นถ่านหรือว่า